Green Report วันนี้นะครับเอาใจพี่จอยและขวัญใจซุปตาของน้องหมูเด้งครับพี่จอยครับไป้ที่สวนสัตว์เขาเขียวน้องบีกำมราช
โอ ค่ะ
ไปติดตามชีวิตของน้องหมูเด้งจะใกล้ชิดและมีภาพ exclusive แค่ไหน
โอ้
ติดตามกันครับ
เชิญค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ Green Report พาทุกท่านมาที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีนะคะ ตามมาดูซุปตาตัวน้อย น้องหมูเด้งลูกฮิปโปแคระตอนนี้ฮอตมากๆ ไม่ใช่แค่ในไทยนะคะ นาทีนี้รู้จักกันไปทั่วโลกแล้ว และนักท่องเที่ยวเยอะจริง ๆ ไปดูสิคะนั่นไง
Get down to the beat, move your feet. Get down, baby, baby, do it. Get down to the beat, move your feet. Get up.
ท่านผอ.ขาตอนนี้เป็นไงบ้างคะนักท่องเที่ยวแต่ละวัน
ก็ถือว่านักท่องเที่ยวในแต่ละวันค่อนข้างเยอะมากนะครับอย่างเมื่อวานก็มาเที่ยวกันประมาณ10,000
ค่ะค่ะ
กว่าคนนะครับที่เข้ามาและจุดประสงค์มาอันดับแรกเลยคือจะมาหาน้องหมูเด้งตัวเดียว
โอ้ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้างคะสุขภาพร่างกายน้อง
ก็สุขภาพแข็งแรงดีครับ ทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยต้องการให้นักท่องเที่ยวทุกท่านเนี่ยได้สามารถชมความน่ารักของหมูเด้งได้ทุกท่าน
ค่ะ ค่ะ
เราจึงจัดรอบเวลาเนี่ยให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยรอบละ5
อืม
นาที
ค่ะ
รอบละ30 คนเพื่อให้ทุกท่านสามารถเข้าถึงสำหรับถ่ายคลิปถ่ายรายได้กับน้องหมูเด้งอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยได้ครับตรงนี้
ค่ะ อืมค่ะค่ะอันนี้ก็คือเป็นพฤติกรรมที่แบบนักท่องเที่ยวเองก็ต้องทำความเข้าใจเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นอะไรกระแสอะไรที่ทำให้คนเข้ามาเยอะมาก
ค่ะ
ก็ทำให้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเองต้องวางมาตรการเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเองด้วย
อืม ค่ะ
และเพื่อความปลอดภัยของตัวสัตว์เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับข้อควรระวังไว้เลยก็คือหนึ่งอันดับแรกเลยอย่าขว้างปาสิ่งของ
ค่ะ
ลงไปสู่ตัวน้องหรือลงไปสู่ในส่วนแสดงสัตว์ไม่ใช่เฉพาะน้องหมูเด้งนะครับ
ค่ะ
สัตว์ทุกชนิดภายในสวนสัตว์ด้วยครับไม่ควรจะขว้างปาสิ่งของลงไปนะตรงนี้สองก็คือไม่ควรจะใช้เสียงดังกับเขาเพราะว่า
อืมค่ะ ค่ะ
เป็นการรบกวนเขาในช่วงเวลาที่เขาหลับ
อืม
นะครับตรงนี้ก็ไม่ควรจะทำแบบนี้สามก็คือ ไม่ควรจะทำอะไรที่ เป็นสิ่งที่ไม่ดีกับตัวสัตว์ของเราทุกชนิดด้วยในสวนสัตว์ตรงนี้ครับ
อืม ค่ะ ลงน้ำแล้วค่ะนู่นน้องไปเล่นน้ำแล้ว
เขาก็จะไปหามุมสงบหลับในน้ำและอะไรและอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อค่ะไปแล้ว และนี่ก็คือทั้งหมดของ Green Report วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผอ.ณรงค์วิทย์มากๆเลยภารกิจแน่นมากเพราะว่าต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวเยอะมากจริงๆนะคะถ้าเกิดใครอยากจะมาดูก็เชิญชวนมาได้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะเพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ ครับวันนี้เยอะ ได้ครับยินดีครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามตอนนี้มีไลฟ์ 24 ชั่วโมงแล้วนะครับ
แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ด้วยนะ จริงๆเนี่ยตอนนี้เขามีคู่แข่งนะชื่อน้องหมูด้วงค่ะคุณผู้ชม
ยังไงฮะ
เป็นฮิปโปแคระเหมือนกัน แล้วจริงๆเป็นญาติกับหมูเด้งด้วยนะ อยู่ที่สวนสัตว์ขอนแก่น ใครสนใจก็ไปเยี่ยมน้องกันได้เหมือนกันนะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ